กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ดิฉันอาจารย์ supanichasri วรเดชไพศาล นำเสนอรายงานการวิจัยเรื่อง การผลิตเสื้อผ้าแฟชั่นสำเร็จรูปจากผ้าผักตบชวาสู่เชิงพาณิชย์ ที่มาและความสำคัญของการวิจัยครั้งนี้ก็คืออยากจะนำวัสดุเหลือทิ้งจากผ้าผักตบชวา ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยทำการถ่ายทอดนวัตกรรมองค์ความรู้นี้ให้กับชุมชน ชุมชนสามารถรับองค์ความรู้และนำไปต่อยอดเพื่อเสริมสร้างรายได้ได้นะคะ แล้วก็เป็นการส่งเสริมเครื่องแต่งกายรักโลกที่เป็นที่นิยมในปัจจุบัน อีกทั้งเป็นการสร้างการรับรู้เพื่อสร้างสินค้าจากผ้าผักตบชวาสู่เชิงพาณิชย์ด้วยค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงการวิจัยเพื่อสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์เสื้อผ้าสำเร็จรูปจากผ้าผักตบชวา 2. เพื่อศึกษาช่องทางทางการตลาดของผลิตภัณฑ์เสื้อผ้าแฟชั่นสำเร็จรูปจากผ้าผักตบชวา เป้าหมายในโครงการวิจัยคือการออกแบบเสื้อผ้านะคะ ต้องการพัฒนารูปแบบเสื้อผ้าแบบใหม่ๆที่ตอบโจทย์กับกลุ่มผู้บริโภครักโลกนะคะ ด้วยการถ่ายทอดเทคโนโลยีนวัตกรรมผ้าผักตบชวา และรูปแบบสิทธิบัตรเรื่องเสื้อ โดยการถ่ายทอดให้กับกลุ่มชุมชน และชุมชนนั้นนำไปใช้ในการต่อยอดเพื่อปรับปรุงพัฒนาในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของทางกลุ่มต่อไป มีวิธีการดำเนินงานวิจัยก็คือหาบริบทเบื้องต้นนะคะ ที่ทางกลุ่มชุมชนเนี่ยได้ผลิตรูปแบบเสื้อผ้าอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เราหารูปแบบที่มันเป็นอัตลักษณ์ที่ชัดเจนที่สามารถตอบโจทย์กับพื้นฐานเดิมของฐานกลุ่มลูกค้าของชุมชนนะคะ แล้วก็วิเคราะห์แนวโน้มแฟชั่นกำหนดตลาดโดยการสังเกตผู้บริโภคนะคะ จากการที่เราไปนั่งสังเกตกลุ่มผู้ซื้อ ลักษณะบุคลิกนะคะ รูปแบบเสื้อผ้าที่ทางผู้บริโภคฐานเดิมที่ชุมชนมีอยู่แล้วเนี่ยต้องการค่ะ แล้วก็ทำการออกแบบรูปแบบเสื้อผ้าแฟชั่น Output ของโครงการวิจัยก็คือเราจะมี ข้อมูลเกี่ยวกับบริบทของชุมชนและศักยภาพของชุมชนนะคะ ส่วน Impact ก็จะเป็นในเรื่องของการสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับองค์กรชุมชนนะคะ ในการจัดการผักตบชวา การใช้วัสดุเหลือทิ้งนะคะ แล้วก็พัฒนารูปแบบเสื้อผ้าสำเร็จรูปสร้างมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ได้นะคะ Outcome ก็คือการผลิตต้นแบบรูปแบบเสื้อผ้านะคะ เพื่อให้เกิดเป็นต้นแบบเนี่ยอย่างน้อย 5 ต้นแบบ สู่การสร้างรายได้ให้กับชุมชนต่อไปค่ะ อันนี้เป็นการศึกษาพื้นที่ชุมชนนะคะ ในการวิเคราะห์ถึงทิศทางการนำผ้าผักตบชวาไปใช้นะคะ ในการออกแบบชิ้นงานตัวอย่างในการทดลองงานผลิตต้นแบบนะคะ เพื่อทดลองตลาด แล้วก็เราได้นำผ้าผักตบชวาที่เรา ทดลองตลาดเนี่ยไปทดลองจำหน่ายจริงนะคะ ในการออกบูธของทางกลุ่ม มีชุมชนนวัตกรรมเป้าหมายคือบ้านหัตถศิลป์ค่ะ โดยมีคุณสุรางค์รัตน์สมุทรกรีนเป็นนวัตกรชุมชนค่ะ และผู้วิจัยได้มีการออกติดตามการจำหน่ายสินค้าของกลุ่มบ้านหัตถศิลป์ เมื่อวิเคราะห์กระบวนการวิจัยแล้ว ผู้วิจัยก็ได้ดำเนินการวิจัยมาครบ 12 เดือนนะคะ ตอนนี้ก็คืออยู่ในขั้นการสรุปผลการวิจัย จากการวิจัยนวัตกรชุมชนคือนางสุรางค์รัตน์สมุทรกรีนของกลุ่มบ้านหัตถศิลป์ เทคโนโลยีที่ใช้ในการถ่ายทอดก็คือเรื่องผ้าผักตบชวา แล้วก็สิทธิบัตรเรื่องเสื้อ ความเชี่ยวชาญและก็ทักษะของนวัตกรก็คือมีศักยภาพในการรับองค์ความรู้ มีความเชี่ยวชาญในการเพ้นผ้าด้วยมือ แล้วก็สามารถเป็นผู้ถ่ายทอดให้กับบุคคลอื่นได้ ระดับของเทคโนโลยีก็คือ SRL 6 ค่ะ ชุมชนสามารถนำผ้าผักตบชวาไปผลิตเป็นเสื้อผ้าของชุมชนได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถนำเรื่องสิทธิบัตรเรื่องเสื้อเนี่ยไปตัดเย็บเพื่อจำหน่ายเป็นสินค้าของชุมชนได้เลยค่ะ ภาพนี้แสดงถึงการออกแบบลักษณะป้ายแท็กที่จะใช้ในการติดเสื้อผ้านะคะ ภาพนี้เป็นการผลิตนะคะ ป้ายที่เราใช้ในการติดบนตัวเสื้อเพื่อให้เห็นความชัดเจนถึงลักษณะของผ้าที่ผลิตมาจากเส้นใยผักตบชวา ภาพนี้แสดงถึงตัวอย่างลักษณะของผลิตภัณฑ์เดิมของทางกลุ่มนะคะ ภาพนี้แสดงถึงตัวอย่างผลิตภัณฑ์จากผ้าผักตบชวาที่เกิดจากงานวิจัยค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ สิ่งที่ผู้วิจัยรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งก็คือ ทางกลุ่มสามารถนำรูปแบบที่เราได้ออกแบบวิเคราะห์ร่วมกันเนี่ยค่ะไปพัฒนาต่อยอดกับผ้าชนิดอื่นๆ ซึ่งทางกลุ่มมีอยู่แล้วในการ สร้างรูปแบบเสื้อผ้าเพื่อให้เกิดความหลากหลายในการออกไปจำหน่ายได้อีกด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ผู้วิจัยขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ที่ให้คำแนะนำแนวทางการวิจัย แล้วก็ขอขอบพระคุณ สวพ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ ที่สนับสนุนผู้วิจัยค่ะ ขอกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ